ใครเหมาะสมเข้ามาแทนอเล็กซานเดอร์ อีซัก เริ่มจากคนแรกเลยเบนจามิน เซสโก ดาวยิงวัยรุ่นของแอร์เบไลป์ซิกมาร่วมทีมให้ได้ครับ ถึงแม้ก่อนหน้านี้จะมีข่าวว่ากระทิงหนุ่มหวังเรียกค่าตัวสุดโหดจากทีมที่อยากจะซื้อหัวหอกวัย ยี่สิบสอง ปีครับ แตะหลักมากถึง เก้าสิบ ล้านปอนด์ด้วยกัน จนตอนนั้นเนี่ยที่มีอาร์เซนอลแสดงความสนใจอยากได้เซสโก้ไปร่วมทีมเนี่ย ถึงกับต้องถอยมาตั้งหลักและตั้งสติกันใหม่ครับ จนสุดท้ายยอมแพ้ยกธงขาวและหันไปคว้าตัววิกตอร์โยเคเรสมาแทนครับ แต่ฟราบิซิโอโรมาโนดันออกมารายงานที่น่าจะทำให้นิวคาสเซิลใจฟู ด้วยการไม่ต้องทุ่มเงินซื้อเซสโก้ด้วยค่าตัวมหาศาลครับ เพราะเซสโก้กับไลป์ซิกเนี่ยมีสัญญาลูกผู้ชายต่อกัน จากความสัมพันธ์อันดีที่เกิดขึ้นครับ ทำให้ทางกระทิงหนุ่ม พร้อมลดค่าตัวเซสโก้ลงเหลือเพียงแค่เงินต้น เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านยูโร และ add-on อีก ห้าถึงสิบ ล้านยูโรด้วยกันครับ ซึ่งราคาที่ค่าตัวที่ลดลงมาเนี่ย ต้องมาจากในเคสที่เซสโก้ครับ ต้องการย้ายไปร่วมทีมนั้น และดาวยิงชาวสโลวีเนียต้องเดินเข้าไปบอกกับสโมสรด้วยตัวเองครับ ในรายของเบนจามินเซสโก้ครับ ทัพสาลิกาดงมีคู่แข่งอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ แต่ยังไม่เป็นที่แน่ชัดเนาะว่าปีศาจแดงครับวางเซสโก้ไว้เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งในการเสริมตำแหน่งกองหน้าหรือไม่ และเซสโก้เองครับจะวางให้แมนยูเป็นสโมสรพิเศษที่จะทำให้ทางไลป์ซิกลดค่าตัวได้หรือเปล่าครับ ซึ่งกับนิวคาสเซิลก็เช่นเดียวกัน ก็ต้องลุ้นครับว่าเบนจามินเซสโก้สนใจจะย้ายมาร่วมทีมนิวคาสเซิลหรือไม่ แต่ถ้าได้มาจริงความสามารถของเซสโก้ดีพอครับ ที่จะชดเชยความเจ็บปวดในการจากไปของอเล็กซานเดอร์อีซักได้ ในมุมของวิธีการเล่นของเอ็ดดี้ฮาวครับ ดูลงตัวไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนอะไรมาก เพราะทางด้านเซสโก้ครับ เคลื่อนที่ได้ดีไม่ต่างจากอีซัก และมีส่วนร่วมกับทีมมากกว่าด้วยซ้ำ ถึงแม้พจจิครับจะเคยวิเคราะห์ทางด้านของเซสโก้ในสไตล์การเล่นไปแล้วว่าไม่ใช่ striker แต่เป็น second striker และถึงแม้การจบสกอร์ของเซสโก้ในบางจังหวะยังไม่คมมากพอ แต่ด้วยวัยเพียงแค่นี้ครับ มันยังสามารถพัฒนาไปได้อีกไกล และมีโอกาสครับที่จะพัฒนาขึ้นไปเทียบชั้นกับอเล็กซานเดอร์อีซัก